ปาบ อ่ะโอเคแล้วกันสำหรับคนที่เข้ามาดูนะก็สวัสดี กันด้วยแล้วกันนะวันนี้ก็มาอยู่กับเฮียเบียร์บาคาร่ากันอีกเช่นเคยนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ เฮียมาอยู่ในเว็บ แฮชแท็ก แปดแปดแปด กันอีกเช่นเคยนะสำหรับใครที่ ยังไม่มีเว็บดีๆเล่นนะอ่ะเฮียแนะนำเลยสำหรับเว็บนี้ เว็บนี้ฝากขั้นต่ำตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทนะ แล้วฝากสามร้อยบาทขึ้นไปแจ้งไปบอกว่ามาจากเฮียเบียร์บาคาร่านะรับฟรีเครดิตเพิ่มไปเลยอีกหนึ่งร้อยบาทนะ จะฝากตั้งแต่สามร้อยบาทสี่ร้อยบาทห้าร้อยบาทขึ้นไปนะ แจ้งมาด้วยว่ามาจากเฮียเบียร์บาคาร่านะ อ่าเดี๋ยวเฮียจะ เพิ่มเครดิตให้อีกหนึ่งร้อยบาทนะครับ อ่าโอเค อ่ะหน้าแรกเดี๋ยวเฮียก็ขอพูดก่อนเลยแล้วกันว่า หน้าแรกนี่จะมีเป็น S กีฬาแล้วก็เป็น M กีฬาสำหรับใครสายแทงบอลนะสายแทงบอลสดนี่เฮียแนะนำเลยนะ S กีฬานี่จะเริ่มต้นตั้งแต่ยี่สิบบาทนะแทงนะ อ่า ส่วนเป็น M กีฬาเริ่มต้นตั้งแต่สิบบาทนะครับสำหรับใครที่ทุนน้อยอะนะเฮียแนะนำเลยอ่าเว็บนี้ก็จะมีเกมสล็อตอ่าสล็อตยิงปลาอะไรประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบ ไปหาเลือกเล่นกันเอาอ่า วันนี้เฮียจะพามาเล่นที่คาสิโนสดแล้วเข้าไปที่ เอส เอ ขอเข้าไปที่ค่าย เอส เอ แล้วกันอ่า อืม เฮียจะพูดติดๆขัดๆหน่อยนะ พอดีวันนี้เฮียไม่ค่อยมีเวลา เฮียก็เลยกินข้าวไปด้วยอัดคลิปไปด้วยอาจจะมีก้องแก๊งก้องแก๊งหน่อยๆ อ่ะมา ขอขยายหน้าจอก่อน อ่ะวันนี้เฮียมาด้วยทุนห้าร้อยบาทนะอืม มาด้วยทุนห้าร้อยบาทเดี๋ยวมาดูว่า จะ work ไหม อ่า อ่ะเฮียขอมาที่ ห้องที่หกแล้วกัน เฮียมาที่ห้องที่หกเลยแล้วกันอ่า อ่ะไปแดงแล้วกัน ไม่ทัน อ่ะไม่เป็นไรไม่ทันไม่เป็นไรไม้นี้เฮียแม่งคิดว่าแม่งอยากไปแดงอ่ะ ถ้าตัดมาน้ำเงินนี่ก็ สุดยอดอะค่ะ ก็ดีนะเขาไพ่จะได้เปลี่ยนสักที อ่ะเดี๋ยวรอลุ้นไพ่เดี๋ยวตาหน้าเราไปต่อเลย เดี๋ยวรอลุ้นไพ่เดี๋ยวเราไปกันต่อเลย อืมไป อ่ะไป อืม player เฮียมาด้วยทุนห้าร้อยบาทนะอ่ะ ลงไปเลย player สองร้อยบาทไป เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดู เทคนิคของเฮียจะเป็นการอ่านเขาไพ่ อ่าลองนะเฮียจะไม่ได้อ่านเขาไพ่หลักนะครับสำหรับใครที่อยากได้เทคนิค add ไลน์เฮียมานะครับ add ไลน์เฮียมา อ่าเฮียมีกลุ่มนำเล่นนะครับกลุ่มหนังโป๊ก็มีเหมือนกันสำหรับใครที่สนใจ add ไลน์เฮียมานะครับบอกว่าสนใจอยากจะเข้ากลุ่ม อ่า ทักไลน์เฮียมานะเดี๋ยวเฮียจะบอกว่าทำยังไงนะครับถึงจะเข้ากลุ่มนะครับได้ อ่ะโอเค ฝั่งเราไม่มีแต้มว่ะ อ่ะยังไงฝั่งนั้นสองแต้มมา ถ้าจวกบอร์ดมานี่จบเลยนะโอ้โหเก้าแต้มไม่ต้องคุยต่อปะโท จั่วเจ็ดมากูตบ อ่ะยังไงอืมแดกไป แดกไปแบบนิ่มๆนะอ่าบวกมาสองร้อยบาทไป อ่าบวกเพิ่มมาสองร้อยบาทไป อ่ะ ยังไง วันนี้เฮียจะพามาบวกสักสามไม้พอวันนี้เฮียจะพามาบวกสักสามไม้พอ อืม ถ้าเฮียอ่านตามเขาไพ่หลักเนี่ยเฮียแม่งจะไป แดงเว้ยแต่เฮีย ดูเขาไพ่รองแล้วมันบอกว่าให้ไปน้ำเงินต่อ อ่ะไม่เป็นไร มีได้มีเสียกับบาคาร่าไม่ต้องไปซีเรียสกับมันมากมายนะการอ่านเขาไพ่หรือว่าการอ่าเทคนิคสูตรอะไรต่างๆเนี่ยเฮียมองว่ามันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เสมอไป มายังไง เดี๋ยวรอดู โอเคฝั่งเราเก้าแต้มนะฝั่งนั้นยังไงฝั่งนั้นยังไง โอเคไม่ต้องคุยกันต่อ อ่ะไม่ต้องคุยกันต่อสวย อ่ะ สำหรับใครอยากรู้การอ่านเทคนิคการอ่านเขาให้ลองของเฮีย อ่ะ เฮียมีการจดและคำนวณว่ามาไว้ก่อนแล้วนะว่า ห้องแบบไหนควรจะเล่นแบบนี้หรือว่าเล่นแบบไหนกัน นะ ห้องบาคาร่าธรรมดากับ speed บาคาร่าเฮียจะอ่าเปลี่ยนวิธีการเล่นนะครับ อ่าเดี๋ยวดูอ่ะไปที่แดงนะ อ่า กราฟบอกให้ไปที่แดงนะอ่ะไป ยังไง เห็นอย่างนี้แม่งหมวยมอง มอง มองยิ้มไปแล่ม ไม่ต้องมองยิ้มอย่างนั้น กูลองเงินกูอยู่ อ่ะ ยังไง ไม้นี้ ขอดีๆ ขอสวยๆ หมวยมาเปิดมา โอเค ฝั่งนั้นหนึ่งแต้มมา ยังไง อ่ะ ฝั่งนั้นหนึ่งแต้มยังไง เปิดไพ่มา โอเค แปดแต้มไม่ต้องคุยต่อ อ่ะ เป็นยังไง เฮียถูกติดต่อมาสามไม้แล้ว อ่ะ เฮียถูกติดต่อมาสามไม้นะ บวกมาอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับ อ่า บวกมาอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะ อ่า จากเฮียมาด้วยทุนห้าร้อยตอนนี้เป็นหนึ่งพันเก้าสิบเอ็ดบาทแล้วนะครับ สำหรับใครที่ บอกเลยว่ายังไม่มีเทคนิคหรือว่าการเล่นที่ถูกต้องนะ เฮียขอบอกไว้ก่อนเลย สำหรับใครที่สนใจ อ่า มาเล่นด้วยกันได้นะครับ อ่า ไป ไม้นี้ดู ไม้นี้ดู อ่ะ เฮียแทงถูกฝั่งหรือเปล่า เดี๋ยวดู <laughs> เฮียชอบ ดูแล้วแทงผิดฝั่ง เฮียแม่งเป็นอย่างนี้ตลอดเลย อ่ะ เดี๋ยวดู สำหรับใครที่สนใจเล่นเว็บเดียวกับเฮียนะ สามารถแอดไลน์ของ แฮชแท็ก แปดแปดแปด ไปได้เลยนะครับ แล้วแจ้งไปว่ามาจากเฮียเบียร์บาคาร่านะ อ่ะ ก้าวชนกันนะ อ่ะ ไม่เป็นไร ก้าวชนกันนะ สำหรับใครที่ทุนน้อยนะ ฝากไปสักสามร้อยห้าร้อยนะ อยากเล่นเทคนิคเดียวกับเฮีย อ่ะ อยากเล่นเทคนิคเดียวกับเฮียนะ ทักมาหาเฮีย เฮียผมแม่งเล่นอ่ะบาคาร่าแล้วแม่งเสียตลอดเลยนะ ทักมาหาเฮียได้นะครับ อืม เวลาเฮียเล่นโชว์คนอื่น เวลาเฮียนำคนอื่น มันจะแม่นนะ แต่เวลาเฮียเล่นเองคนเดียวมันจะไม่แม่นนะ วันนี้เฮียก็เลยมาแทงโชว์แม่งเลย มันจะได้ดูแม่นๆนะหน่อย อ่ะ ยังไง สองร้อยบาทไปที่ player นะ มา จะได้จะเสียมาดูกัน จะได้จะเสียมาดูกัน โอ้โห ฝั่งเราแต้มเดียวนะ ยังไงฝั่งนั้น ฝั่งนั้นหกแต้มมาจั่วมาขอสวยๆมาหมวยมาขอสักห้าหกแต้มมา โอเคแปดแต้มมาสวย อ่า อืม สวย อืม เฮียถูกติดต่อมาสี่ไม้แล้ว เฮียถูกติดต่อกันมา ติดต่อสี่ไม้แล้ว แต่ถามว่าถ้าเฮียจะเล่นต่อเฮียได้ไหม เล่นต่อมันก็ได้แหละ แต่ว่า เฮียมองว่าเฮียมาด้วยทุนแค่ห้าร้อย เฮียบวกมา อ่า เฉลี่ยเฉลี่ยแล้วมันอยู่ประมาณที่ เจ็ดร้อยเกือบแปดร้อยบาทนะ อ่า เฮียบวกมาทั้งหมดนะ รวมๆไปทั้งหมดเลยก็ หนึ่งพันสองร้อย เก้าสิบเอ็ด บาทนะ จากทุนห้าร้อยบาทนะ อ่า ก็ บวกลบคูณหารมาก็จะประมาณ เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทนะ ที่เฮียบวกมาได้นะครับ อ่าสำหรับใครที่สนใจสูตรหรือเทคนิคอะไรดีๆนะครับ อ่าไม้นี้เฮียไม่ได้ลงแต่เฮียมองว่ามันจะมาเป็น player นะ เฮียมันก็ไม่ได้ถูกหรือว่ามันก็ไม่ได้ผิดเสมอไปนะ อ่ะ ถ้าฝั่งนั้นมา เออ เห็นไหม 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 อย่างที่เฮียพูดนะ การอ่านเขาไพ่ของเฮีย เฮียจะ อ่า ต้องพูดก่อน เฮียมีการทดลองอีกเยอะที่ต้องลองคิดและคำนวณดูว่ามันถูกตามที่เฮียคิดไหม อ่ะ เฮียลองอ่านเขาไพ่พวกเนี้ย เฮียจะรู้ว่าช่วงไหนควรสวนหรือช่วงไหนไม่ควรสวน อ่ะ ห้องแบบไหนควรจะสวนดีเฮีย พอผม พอผม ผมลองแม่งเล่นแบบเฮียแล้วแม่งไม่ได้เลยว่ะเฮีย อ่ะ แม่งเสียตลอดเลย แม่งเสียติดต่อกันตลอดเลย เติมใส่ใหม่แม่งก็เสียเหมือนเดิมอ่ะเฮียทำไงวะนะ อ่า เฮียต้องบอกว่าเป็นบางห้องนะครับ แต่ตอนนี้เฮียจะยังไม่ระบุสำหรับใครที่สนใจจริงๆ อ่า อยากเล่นเว็บเดียวกับเฮียนะ แอดไลน์ของ แฮชแท็ก แปดแปดแปด ไปนะครับ แอดไลน์ของ แฮชแท็ก แปดแปดแปด ไป อ่ะ ไม้นี้เดี๋ยวเฮียขอเดาก่อน แดงมา แดงมาชัวร์ ฝั่งนี้โกงละ อ่ะ เห็นไหม อ่ะ คนที่เคยเล่นบาคาร่ามาก่อน หรือว่าเคยอ่านเขาไพ่แบบนี้มาก่อน เขาจะรู้ดีว่าแม่งใช่ เพราะกูก็เคยเล่นแบบนี้มาก่อน มันจะมีอยู่บางช่วง มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมเล่น อ่า เฮียอ่านเขาไพ่อย่างนี้ไม่ได้เลย แต่สำหรับใครที่สงสัย เฮียมึงพูดอะไรวะ วกวนไปมาแม่งไม่ได้สอนเฮียอะไรเลย เฮีย อ่า ตั้งใจที่จะทำคลิปนี้ขึ้นมาสำหรับคนที่สนใจ อ่า คนที่สนใจจริงๆนะ คนที่สนใจสูตรเทคนิคของเฮียจริงๆนะครับ เฮียจะไม่เล่นสูตร เฮียจะมีเพียงเทคนิคการเดินเงินและเทคนิคการแทงของเฮียนะครับ อ่า สำหรับใครที่สนใจแอดไลน์เฮียมาแล้วอยากเล่นเว็บเดียวกับเฮีย อ่า แอดไลน์ของ แฮชแท็ก แปดแปดแปด ไปนะครับ ฝากขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาท แต่ถ้าว่าฝาก สามร้อย บาทขึ้นไปในครั้งแรกนะ เฉพาะครั้งแรกถ้าฝาก สามร้อย บาทขึ้นไป อ่า แจ้งมาว่ามาจากเฮียเบียร์บาคาร่านะครับ จะฝาก สามร้อย บาท หรือว่า สี่ร้อย บาท ห้าร้อย บาทนะ แจ้งไว้ว่ามาจากเฮียเบียร์บาคาร่านะครับ รับฟรีเครดิตเพิ่มไปอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับ อ่ะ สำหรับใครนะที่อยากรู้เทคนิคดีๆนะครับ หรือว่าอะไรสอบถามมาได้นะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้เฮียก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ กับไม้สุดท้ายเสียเฮียไม่เสียใจนะ อ่ะ ถ้าเสียไปเฮียไม่เสียใจนะครับ อ่ะ เฮียจะให้มันได้แค่ห้าร้อยบาท อ่ะ เฮียขอปิดคลิปไปด้วย อ่า การวางเดิมพันไม้สุดท้ายเลยละกัน โอเค ขอให้เล่นบาคาร่ากันให้สนุกนะครับ เล่นอย่างมีสตินะ โอเค ไปละ บาย
The people around me, but so paranoid, so paranoid, yeah.
You were
Down, down to the ground.
Where is
You're dragging me. It's constantly.
Bird bird?
No, I, I won't make a sound.
Where is
I love the pain. It sets me free. It's wrong, I can't make right. I love the